มาแล้วครับทุกคนสำหรับอัปเดตใหม่ล่าสุดของเกม Roblox Map Kaiju Universe นะครับทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมทางเรดนะครับเพื่อทำการอัปเดตตัวละครใหม่ตัวละครฮาโลวีนของปีนี้มาแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้า Mothman นั่นเองนะครับทุกคนนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่พวกเราคาดเดาไว้เป๊ะๆเลยนะครับว่าจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมสรุปก็มาจริงๆด้วยนะครับทุกคนมาเมื่อคืนนะครับผมประมาณสักตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นนะครับทุกคนนะก็หวังว่าทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้น่าจะกลับไปโรงเรียนแล้วก็มาทำภารกิจตัวนี้กันนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับผมวิธีการได้รับเนี่ยถามว่ายากไหมก็ยากพอสมควรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมีวิธีการรับยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะครับซึ่งอย่างที่หนึ่งนะครับทุกคนจะต้องทำการนะครับผมตีรังไหมนั่นเองนะครับผมซึ่งรังไหมนี้นะครับผมจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแดงๆแล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นเลือดล้อมรอบหรือเป็นเอฟเฟกต์ล้อมรอบสีเลือดอะไรอย่างนี้นะครับผมนะมันจะเป็นรูปร่างที่พิเศษของมันเลยนะครับผมมันจะสุ่มเกิดตามเกาะต่างๆใน map เลยนะครับทุกคนแต่ละเซิร์ฟเนี่ยแล้วก็จะสุ่มเกิดทุกๆสิบห้านาทีนะครับตามที่วอลเล็ตได้บอกนะครับผมแล้วก็วิธีการได้รับนะครับผมก็อารมณ์คล้ายๆกับแคลิกเลยนะครับแต่ว่าไอ้เจ้ารังไหมตรงนี้นะครับผมมันจะมีเลือดบอกด้วยนะครับทุกคนนะซึ่งเราก็ต้องช่วยกันตีนะครับผมแล้วก็ใครที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดนะครับผมคนนั้นคนเดียวจะได้รับเจ้าการปลดล็อกของ Mothman ไปนั่นเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมไม่ต้องห่วงนะก็มันจะสุ่มเกิดทำหลายๆเกาะเลยนะครับผมก็ต้องไปแย่งกันตีนิดนึงนะครับอันนี้ก็ยากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับทุกคนนะก็ต้องมีนะครับผมไททานัสมอสซูรานะครับหรือว่าไททานัสมอสท่าสองพันสิบเก้านั่นเองนะครับแล้วก็ต้องใช้นะครับคิวของเจ้าตัวเนี้ยให้ครบห้าสิบคิวนะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าโคตรยากนะครับผมไม่ใช่ห้าสิบเวลนะห้าสิบคิวนะยากจริงอันนี้เล่นยากด้วยนะครับแต่ว่าตอนหลังนะครับผมตอนนี้เนี่ย Wallet ก็ได้ทำการปรับแก้ไขแล้วนะครับสามารถใช้เจ้ามอสท่าเฮเซได้ด้วยนะครับผมสองตัวเลยนะเอามารวมกันได้นะแต่เมื่อก่อนไม่ได้นะครับผมตอนเมื่อคืนนะตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือสามารถใช้สองตัวมารวมกันได้ห้าสิบคิวนะครับผมไม่ได้แค่ใช้มอสท่าสิบเก้าแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะใช้ G-Cell ทั้งหมด สองแสน G-Cell นะครับแหมโคตรแพงเลยนะครับผม สองแสน นะครับผมในการปลดล็อกนะครับจะมีวิธีการปลดล็อกประมาณนี้สามอย่างเลยนะครับทุกคนนะต่อไปนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูกันที่ตัวโมเดลแล้วก็ skill ของมันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอาจจะบอกไว้ไม่หมดหรือว่าอาจจะพูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้มาเจาะลึกกันนะครับผมเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกครั้งนึงใน live stream แล้วกันนะแต่ผมจะมาบอกให้มันเป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนนะซึ่งอ่ะอย่างแรกนะครับผมก็คือตัวโมเดลนะครับจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะซึ่งก็นะครับมันก็ได้รับแรงบันดาลใจนะครับผมมาจากเท่ามอทท่าสองพันสิบเก้า ชัดเจนเลยนะครับผม Mothman เลยนั่นแหละนะครับที่ทุกคนเห็นรูปกันนะครับที่ผมเคยส่งให้ดูหรือว่าเคยโพสให้ดูนะครับผมก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะอันนี้ก็คือเป็นตอนที่มันกำลังยืนอยู่นะครับผมเป็นเหมือนกับเออมันคือผีมันคือปีศาจของทางอเมริกานะแล้วก็จะมีเป็นลักษณะที่ว่าเอาปีกนะครับผมมาคุมตัวแบบนี้นะครับเป็นเหมือนกับดักแด้ นะมาคุมตัวไม่ให้ใครเห็นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นขานะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดนะครับเป็นไคจูที่ยืนสองขานะครับทุกคนนะนี่จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะก็เท่ดีนะอารมณ์แบบแบทแมนเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็หน้าตาของมันนะครับคือเป็นหน้าตาของเจ้ามอทราเลยก็ว่าได้นะครับมีหนวดข้างบนแบบนี้แล้วก็ดวงตาแบบนี้นะครับทุกคนนะนี่โหเป็นแบบคนเหมือนกับยืนยืนสวมผ้าคลุมอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเราบินนะครับทุกคนมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับทุกคนนะโอ้โหนี่ดูตอนบินนะครับโอ้โหเป็นไงนี่คือตอนบินนะครับทุกคนก็คือมันจะเอาปีกออกมาแล้วก็กระพือปีกแบบนี้เลยนะครับก็เป็นลายที่ทุกคนน่าจะคุ้นๆกันนะครับที่เคยเห็นกันนะซึ่งตัวนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดโอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่แขนสี่เอ้ยสี่บีบีสี่ขาเอ้ยไม่ใช่สี่ขาดิสองแขนเออสองขานะครับประมาณนั้นนะแล้วก็รู้สึกว่าตรงพุงเนี่ยจะมีแขนเพิ่มเติมด้วยอันเล็กๆสองอันนะครับทุกคนนะไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับจะมีเป็นแขนเล็กๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำมาเป็นเหมือนมอทรานะตรงเนี้ยเห็นไหมมันเหน็บอยู่นะครับจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมปีกก็สวยนะอารมณ์แบบผีเสื้อกลางคืนเลยนะทุกคนนะแล้วก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้อ่าดูดีนะครับดูดีนะครับข้างหลังก็จะลงแบบเมลมูโตะหน่อยนะครับไม่มีลายนะเสียดายมากนะครับแต่ว่าลายจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้แทนนะครับนี่ดู คือแบบเท่นะท่าบินก็เท่นะครับผมมีความแบบเอ่อ dynamic ของมันนะครับทุกคนนะอ่าประมาณนี้นะซึ่งก็ตัวนี้นะครับผมพิเศษหน่อยก็คือว่ามันสามารถที่จะบินแล้วก็วิ่งได้ในตัวเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมวิ่งก็ได้นะครับแล้วก็กด P นะครับเพื่อเป็นการบินนั่นเองกด P อย่างนี้บินนะครับโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับผมอารมณ์เหมือนกับเจ้ามีล่า อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมนะอ่าโอเคปึ๊บอ่ะลงมาปึ๊บอย่างนี้อ่านะครับก็ใช้ได้เลยนะครับนี่ดูนะครับแอนิเมชันของมันจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับตอนวิ่งอ่าแล้วก็ตอนเดินนะครับค่อยๆย่องไปนะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนบินจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ถือว่าสวยนะครับผมสวยมากๆเลยโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวแอนิเมชันแล้วก็ตัวโมเดลต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงด้าน skill กันบ้างนะครับทุกคนนะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้มี skill ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นท่า V ด้วยนะครับแล้วก็จะมีหลอดตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแต่ละท่านะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่เจาะลึกนะค่อยไปเจาะลึกกันใน live stream ก็แล้วกันนะครับผมก็เริ่มต้นจากท่าที่หนึ่งกันก่อนนะครับผมท่าที่หนึ่งปึ๊บ นี่ฟองฟองโอ้โห นะครับอันนี้ผมเพิ่มเพิ่มแอนิเมชันเอาเองนะครับเป็นการนะครับใช้มือทั้งสองข้างของมันนะครับเออลืมพูดไปนะครับผมมือทั้งสองข้างของมันเนี่ยเป็นเหมือนแมลงเลยนะครับเป็นแบบยาวๆเหมือนกิ่งไม้อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนนะก็ใช้นะครับนี่ฟาดฟันใส่ศัตรูแบบนี้เลยนะครับทุกคนอย่างเท่นะครับมีแอนิเมชันสีแดงด้วยนะครับโอเคต่อไปท่าที่สองนะครับ นี่โอ้โห จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าใส่ศัตรูนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ใช้มืออย่างเงี้ยเห็นไหมปึ๊บแทงเข้าไปข้างหน้าแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวละครเราจะพุ่งไปข้างหน้าด้วยนะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับท่าที่สามปึ๊บ นี่จะเป็นการคล้ายๆกับการระเบิดพลังแบบย่อมๆนะครับผมไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้รัศมีวงกว้างมากนะครับทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้ระเบิดพลังตุ้มนะครับใช้พลังออกมานั่นเองนะครับโอ้ยโทษทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปโดนไปโดนของนะต่อไปนะครับทีนี้มาท่าที่สี่กันต่อนะครับท่าที่สี่นี้จะเป็นการนะครับนี่เสกลูกไฟนะครับผมลูกไฟหรือเปล่าว่าเป็นลูกวงกลมนะครับผมสองอันแบบนี้มานะครับผมแล้วก็สามารถที่จะบังคับทิศทางเพื่อไปโจมตีใส่ศัตรูได้เลยนะครับทุกคนนะอ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วกันฟึบกดไปฟึบ นี่ประมาณนี้เป็นลูกๆอย่างนี้นะครับสองลูกเลยนะอ่าต่อไปนะครับทุกคนก็คือท่าที่ห้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยมาพูดกันแล้วกันนะครับท่านี้มันจะสอดคล้องกับหลอดตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนะซึ่งโอเคนะครับทีนี้ต่อไปนะครับคือท่า V นะครับผมท่า V นี้ก็คือเป็นการป้องกันโล่นะครับผมเป็นการสร้างโล่เพื่อมาป้องกันตัวละครของเรานั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งท่านี้นะครับถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากเลยนะครับเพราะสามารถที่จะป้องกันอ่าลำแสงป้องกันระเบิดหรือว่าป้องกันโจมตีการโจมตีจากศัตรูได้เลยนะครับทุกคนนะซึ่งเมื่อเรากดท่านี้แล้วนะครับแล้วมีศัตรูมาตีใส่หรือทำอะไรใส่เราเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สร้าง damage ให้เรานะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นการเพิ่มหลอดตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนอันนี้ย้ำนะหลอดตรงนี้เก็บได้จากท่า V นะครับทุกคนนะวันนี้อาจจะไม่มีผู้ร่วมทดสอบนะครับเพราะว่าร่วมทดสอบไปเรียนกันหมดนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคือเรากดท่า V อย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีศัตรูมาตีเรานะครับผมมันจะทำให้หลอดตรงนี้ของเราเพิ่มมาด้วยนะครับซึ่งหลอดตรงนี้นะครับผมสำคัญอย่างมากนะครับผมมันจะเอาไว้ใช้ในท่าที่ห้านะครับท่าที่สี่ท่าที่สามด้วยนะครับทุกคนนะแต่ว่าท่าที่ห้าเนี่ยจะเป็นที่สุดนะครับทุกคนนะอ่ะก็มาดูท่าห้ากันนะครับซึ่งท่าห้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่โอ้โห เป็นเหมือนกับลูกไฟบนหัวแล้วก็แบบใช้พลังเอ่อวนเป็นวงแหวนวนไปมาบนอยู่บนอากาศนะครับผมคล้ายๆกับท่าระเบิดพลังของเจ้าก็อตซิลล่าเฮเซหรือว่าเทอร์โมนั่นเองนะครับผมซึ่งท่านี้นะครับผมมันจะเป็นท่านะครับผมที่สามารถที่จะสร้าง damage ได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะทำให้ศัตรูนะครับผมติดสถานะสองอันนั่นเองนะครับทุกคนนะอ่าทีนี้แหละครับผมมันจะมาสอดคล้องกับหลอดตรงนี้นะครับถ้าเราไม่มีหลอดตรงนี้นะครับผมแล้วเรากดท่าห้าเนี่ยมันทำให้ศัตรูนะครับผมติดสถานะอันเดียวนะครับผมเป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูนะครับหน้ามืดตามัวไปแค่ระยะหนึ่งนะครับผมสั้นๆนะหน้าจอดำๆมืดๆแค่สั้นๆนะครับแต่ว่าตราบใดที่เรามีหลอดตรงนี้นะครับผมมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับผมมีสถานะที่สองขึ้นนะครับผมสถานะที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นสถานะที่มีชื่อว่าวิกลจริตนะครับที่มันแปลนะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมันแปลว่าอย่างนี้นะครับเป็นแบบวิกลจริตทำให้ตัวละครนะครับผมที่โดนนะครับถ้าห้าแล้วก็มาพร้อมกับหลอดนี้นะจะติดสถานะสองอันเลยนะครับทำให้เรานะครับผมมองจอไม่เห็นนะครับผมก็คือหน้ามืดตามัวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นดวงตานะครับผมมาจับจ้องเรานะครับทุกคนนะแล้วก็ทำให้จอเรามืดด้วยนะครับอันนี้คือที่สำคัญเลยอารมณ์คล้ายๆกับเจ้ามอทท่าสองพันสิบ สิบเก้า นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งก็หลอดตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นได้จากการท่า V ใช่ไหมแล้วก็จะลดลงนะครับผมทีละสองเมื่อใช้ท่าห้านะครับแล้วก็ท่าสี่ก็ลดลงทีละสองนะครับแล้วก็ท่าสามเนี่ยรู้สึกว่าจะลดลงทีละหนึ่งนะครับผมซึ่งอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับหลอดตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้กับท่าสามท่าสี่ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนนะก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าเรามีหลอดตรงนี้นะครับผมแล้วเรากดท่าสามเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม damage ให้เราด้วยนะครับผมยิ่งเรามีหลอดเยอะนะครับผม damage ก็ยิ่งเยอะนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับผมกดท่าสามตอนที่มีหลอดนะครับเต็มหกอย่างเงี้ยสมมติตัวไม่มีหลอดเต็มหกนะก็จะสร้าง damage ประมาณห้าร้อยนะครับอ่ะแล้วพอมันลดปุ๊บ damage ตรงท่าสามเนี่ยมันก็จะลดเหลือประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับที่ยกตัวอย่างนะอ่ะแล้วก็เช่นเดียวกันกับท่าสี่นะครับ นี่มันก็จะเป็นการนะครับเพิ่ม damage ให้กับลูกบอลไฟตรงนี้ด้วยนะครับผมนะซึ่งก็ถ้าเรามีหลอดตรงนี้นะครับผมมียิ่งเยอะเนี่ย damage ก็จะแรงยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนแรกนะครับผมถ้ามีหลอดเนี่ยก็คือ damage สักสามร้อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราโจมตีแบบนี้นะครับไม่มีหลอดเนี่ยเห็นไหมก็คือหลอดว่างเปล่าเหลือศูนย์นะครับเนี่ยก็จะ damage แค่สองร้อยห้าสิบสี่นะครับแต่ถ้าเรามีหลอดเนี่ยจะเป็น damage ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหก็หวังว่าทุกคนน่าจะไม่งงกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ค่อยมาต่อเรื่องอีกครั้งหนึ่งใน stream ก็แล้วกันนะอันนี้จะมาแค่พูดคร่าวๆให้ฟังกันนะครับถ้างงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่ก็จะในแนวนี้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ยากนะครับน่าจะเข้าใจกันได้อยู่นะครับซึ่งก็บนอากาศนะครับผมจะใช้ได้ทั้งหมดนะครับถ้าหนึ่งปุ๊บ อ่าถ้าสองใช้ได้นะครับอ่าเป็นการพุ่งนะถ้าสามระเบิดปุ๊บถ้าสี่ปุ๊บ อ่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้แต่ว่าถ้าห้าใช้ไม่ได้นะครับทุกคนนะแต่ว่ารู้สึกว่าโวเลตหรือว่าใครสักคนเนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับถ้าห้าเนี่ยเป็นท่าระเบิดพลังนั่นเองนะสำหรับเจ้า Mothman ตัวนี้ซึ่งอีกอย่างหนึ่งในน้ำนะครับผมบอกเลยตัวนี้ในน้ำโคตรไวนะครับทุกคนไวมากนะดูดิปุ๊บเนี่ย ไวเกินนะครับเนี่ยไวมากนะครับแล้วก็จะสามารถใช้ได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าเหมือนกับตอนบินเลยนะครับทุกคนนะคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ท่าห้าใช้ไม่ได้นะครับทุกคนนะอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Mothman นะซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันที่ท่าคำรามกันนิดนึงนะอ่ามาคำรามเอาเป็นแบบในในบนบกก่อนแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นจากท่า อา กันก่อนนะครับมาดูกันนี่ อ๋อนะครับ นี่ โคตรเท่นะครับทุกคนแล้วก็จะสังเกตดีๆนะครับผมลิ้นโคตรยาวเลยนะครับผมเป็นแบบอย่างนี้ออกมาเลยนะครับทุกคนนะเออก็เสียงก็คล้ายๆกับตัวละครบางตัวอยู่นะก็ลองไปนึกกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับทุกคนอ่ะทีนี้ตอนบินกันบ้างถ้าอาดูสิ อ่าท่าที ดูดูดูลิ้นดูลิ้น นี่ก็อารมณ์แบบหลอนๆอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนะแต่ก็มีความเทพไปในตัวนะครับก็อารมณ์ง่ายๆเหมือนกับเล่นแบทแมนเลยนะครับผมมันคือเป็นมนุษย์ผีเสื้อกลางคืนนะครับ Mothman นะปีศาจจากทางด้านอเมริกานะที่เราหาข้อมูลกันวันก่อนนั่นเองนะครับก็จะมีวิธีการได้รับแล้วก็วิธีการเล่นประมาณนี้นะสำหรับ skill ต่างๆนะแล้วก็ท่าของมันนะครับว่าจะมีประมาณไหนบ้างก็คือประมาณนี้นะยังไงเดี๋ยวใน live stream ข้างหน้านะครับผมค่อยมาเจาะลึกของเจ้าตัวละครตัวนี้ให้ดูก็แล้วกันนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมไปมากกว่านี้ไหมนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนึงแต่ว่าจะมีหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวละคร Mothman ตัวนี้นะครับทุกคนนะถ้าอย่างนั้นนะครับอย่าลืมไปฟาร์มแล้วก็อย่าลืมไปเก็บตัวละครตัวนี้ไว้ในคอลเลกชันกันนะครับทุกคนนะปีนี้ไม่ทันก็ต้องรอปีหน้าเลยนะครับผมถามว่าตัวนี้โหดไหมก็ตอนนี้ยังโหดอยู่นะครับผมนะก็รีบๆเล่นรีบๆเอามาให้ได้นะครับทุกคนสำหรับเจ้า Mothman ในเกม Roblox map Kaiju Universe นะครับทุกคน